ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชกับแนวทางลาวพัฒนาราคาฮานอยมื้อนี้ ยี่สิบสี่ วันจันทร์ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่ให้เด่น ห้า สอง สี่ ครับ โอ้ สองกับสี่หลายเนาะวันนี้ ขอให้ท่านโชคดีครับ